เปิดสนามทำศึกล้างตาปราบกวางโซ้งมหาภัย
ไม่เสมอไม่แพ้เป้าหมายเราคือชัยชนะ
ลุยกันเต็มที่เพื่อคว้าชัยไต่อันดับกลับสู่หัวตาราง